สวัสดีครับอยู่กับช่องหนุ่มเมืองมนต์ เจ ทู Official นะครับ ปีนี้มีครั้งเดียวนะครับ ตอนนี้ รอบที่สองแล้วนะครับ วันนี้น้ำไหลนะครับ
หลังๆนั่นมันคงคือเก่าไม่นอน
มันคงอยู่
ได้ตรงไหนไม่ขึ้น
นะ
ได้ตรงไหน
ได้อยู่บนที่นอน
ไม่ได้มานี่
เดี๋ยวมากันไหนลูกเขากันไหนหรอ
ใครได้ลูกวันนี่
มือวันมือพวงเห็นตัวเขาเขาได้
อ้าวทำไมแกหมานสองรอบแบบนี้พี่
<laughs> มันขึ้นก็ได้กระติกหนึ่งก็เกือบทุ่งยางหนึ่งเปียกก็เพียว
โธ่
วันน้องเขาก็ตุ๋ยเราเมื่อคืนได้
วานตรงไหน
ต้องนี่แหละ ไอ้ที่แรกค่ำๆไอ้ไอ้เธอมานั่งดูอยู่วันนั้นอย่างไรโว้ดอกพี่ดูออกพี่ถนนป่าพูนสีหนูนู้มึงเลย
ไอ้พวงก็อยู่ดูเงียบจ้อย กระโดดระเป้าระ
ไม่
ปัดดาวเลยมึงเลยมา
เป้า
โธ่
จะสายด้วยไม่มีใครอยู่ด้วยล่างล่านนู่นก็ไม่มีล่างล่านนี่ก็ไม่มีมีทั้งนี้กับตุ๋ยกับพี่แกตรงนั้นล่างไอ้ใต้น่ะคอยพวงกับใครนู่น
พวง
โอ้ยถูกกันละเติบแล้วมันเลยแต่ราคาสี่สิบห้าสิบเนี่ย
โอ้
เอาโก้เลยถามยายจืนเพราะว่า เพราะมันถูกไม่นาน
โอ้
ไม่น่าดอกสมัยนี้
ฝนมันไม่ส่งเนาะ
อืมถ้าพ้นส่งตอนดึกๆจังหน่อยนึกว่าจะกลับบ้านเยอะเมื่อคืนอยู่แม่มันจนเก่งเลย
โอ้รอแล้วรออีกเนาะมาได้จังหวะพอดีแต่ว่าก็ยังไม่
อืม
<laughs> ยังพลาดนะเนาะลุงเนือง
พี่ซบพี่ซบสองที
กูเห็น
เออสองที
เลย
รถมึงกูเห็นรถ
แล้วพี่
จุดก่อน
มึงกูว่าอีกแล้วเอาอีกแล้วกูนี่
เออจะจะป้านำไหลอีกแล้ววันนี้
จุดก่อนนู่นกับจุดก่อนนู่นกันอยู่ไอ้ตุ้ยตรงนี้แหละ ไอ้ตุ้ยกับเชือกพี่
ไอ้เจ้า อีน้องมาปะกันนี่ก็ไปไอ้เจ้านั่นก็ น่าอามา ตังยักร้อยด้วยทำไมวะไปหามาถอนอีกแล้ววะใช่ให้ขวดหน่อยหนึ่งแล้วไม่พอ
ตอนเลยตอนนี้เสียงว่าเมาจังนั้นนี่วะ
เมาทีดีกับเอาละทีดีคู่นี่ ลำกินไปใครไปมันวะ ห้าทุ่มเนาะ
เออ
หนัง ใส่เบ็ดทิ้งไว้ป๋าเจ็บปากบัด
อืม
บ่ได้ปลาไหลแต่บอดมามาตัวหนึ่ง
เออ ปาดไอ้ตัดเชือกเอาสำนัก <laughs> ปลาไหล <laughs> ปลาไหลยามคือไอ้เบ็ดไอ้นั่นเหรอ <laughs> คือใส่เบ็ดไอ้ปลาช่อนปลาหมอ <laughs> เดี๋ยวก็เดินยามเดินยามโอ้
เออ
แม่มทุก
ตายเลย
ใส่กระเป๋าโปง
ใส่ปลาพักโป่งกันนู่นแหละไปนู่นแหละผมก็นั่งคอย
กูเอาฟุ้งไก่ไว้กว่าจะไปดักตุ่มเลยไม่ได้ไปดัก
แต่ยังยังยังไปคุดเสียเดือน
เว้อ
วันนี้อาจจะวันนี้อาจจะขึ้นอีกอยู่นี่
เช่นใส่
คืนนี้ได้ได้ลุงเชียนได้อย่างตัวใหญ่ไว้ตัวถกแขนหรือว่าอะไรมาใส่หอยเตาเตาเสริมนี่ที่
สะเขาเลยเหลือจีหวยเยอะ
สะนี่ตรงนั้น
อืม
เกี่ยวว่า
กันไหนตรงไหน
เดี๋ยวไปลุกเสียวสองตัว
เออซึ่งว่าปลาดุกสองตัวก็
ปลาไหลตัวหนึ่ง
ปลาตัวไหลตัวหนึ่ง
สระตรงไหนนี่
ปลาไหลสองตัวเลยตัวตัวหนึ่งเท่าปูมือตัวหนึ่งเท่าใหญ่กว่าเท่าปฏินี่แหละ
เออแต่ว่าใหญ่ขั้นเลยแต่ว่า
แต่สะเอาเว้ย
ได้ปลาไอ้นั่นตัวหนึ่งอะไรนะลุงเคียนหวานชาเล็ก
ไป
ปลานุเขา
ไหน วันนี้มั้ย
ครับชาเล็ก
มึงไม่ต้องการเลย
ฮะ
เฮ้ยมีคนขำวะ
ยังไม่มีคนขามแล้ว
ไอ้เทียนอยู่นู่นนี่
อยู่นั่นแหละมาพร้อมกันครับผม
เคยจะเคยจะมันอยู่ล่างลานนี่นะไอ้เทียน โอ้ยเมื่อคืนแต่มีคนอยู่ล่างลานกันหมดเลย
มันก็เดินตามป่าล่องป่าเลยเนาะ
เออมันแต่นี่มันเตียนเนาะมันไฟมาทีนี่แหมันขวนจะจาก
ป่าขึ้นชั่วโมงหนึ่งไม่ธรรมดาหรอกเด้อเนาะลุงเนือง
อืม
นานขั้นเด้อเนาะ
งานเลย แม่ถนนไหมปันดาวกระโดดก็กระโดด้
เว
จุบจับคือปลาจับมือเลยตุ๊บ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 กระโดด
ซื้อมันก็ปดไว้เนาะ
กระโดดเราเป้าเราเป้าเราเป้าเป้า
ทำอะไร มันก็ว่า
ลังลานู่นลังลานู่น
อี วิ่งไปดูแล้ว
ลังลานู่นก็ไม่มีใครอยู่ อันนี้ก็ไม่มีใครอยู่
เอามันถูกแท้วะ ลุงวันก็ไปชื่นไปแล้วแล้ววะถูกถูกวะ
รถที่มามันต้องรถโอ้ยตัวรถขึ้นไม่ได้ต้องรถกูต้องใช้ถูก แต่พื้นไม่ดีละ
จะเอาลงไปนะ
มันจะลงมาขามฟังเนี่ย ในวันต้องฟังในวันไม่รู้แหงวานต้องสูงกว่านี่
อืม
ทุกกำตรงนี้เลย ก็วันทั้งนี้มันง่ายแต่ตอนถามมาไหนมากันเดี๋ยว
เหมือนเมื่อวานป่าตรงนี้บุบปับปุ๊บปับปุ๊บ
พอเตรียมแล้วทิดล่องไอ้นั่นมันหมุด หมุดฟังลง
เขาจะคำคำมันยุบจี มันก็เก้าเบ้ากัน มันก็ไม่รบมากูกูไอ้หวานกับไปว่ะ
น้ำหวยจะถึงเองง่ายไปอะไรดิ
เพราะว่าสองสามวันเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งจะถึงไหม
ไหลหวยตะทายนิดๆแล้วกูไปดูวันนี้
เนี่ย
อืม
อืม
บ้านศรีสว่ากันน้ำยังไม่ไหลเลยสะพาน
ไหลดอกมันเออกัน
เออครูไปครูไปน้องมาคาไปซื้อนมให้หลานเมื่อวานเนี่ย
น้ำมันไหล
หวยไปมากี่นี่
ซื้อเท่ากันเลยอันบนกับอันไก่
ผมไปไม่เช้าดิเขาวิ่งซื้อปุ๋ยกันเกี้ยวเลยเนาะผมไปเอาปุ๋ยบ้านเท่า หมู
อยู่มันได้ซื้อเรื่องว่าที่ซื้อไอ้วดยางรถซื้อยางรถให้วดสี่ร้อยเมื่ออีกเด็กผ่านเรื่องอะไรอีกเด็กปุ๋ยปู
เขาว่าน้ำมาแล้วเด้อวะ ถ้าหมูนะว่า
คุยไปเครื่องมาวางหนึ่งมันแบบงามมาแบบว่า มาวางอยู่ตอนเช้าอะ มาเครื่องทำกับไปว่ะ
ดิว
ไอ้ดิวนี่
ดิว
ไอ้กายอยู่ไหนนี่
มามาดู ส่งหน่วยสังเกตการณ์
ก็เลยมาดู
วาย
งามคนงานแล้ว
เราตกที่สารเปียกเห็นไอ้แอดได้ปลดหลาย
ไปรถ
อืม มันดักกับเหมือง
ทำไมดักมอง
บ่เหลือดักไส้นี่เหลือ
เมืองไหน
เหมืองหน้ามันนั่นเนี่ย
อืม
เดี๋ยวรถหลายว่ากูไปสารเผือกกันนะเอสเอ้ยวะ กลับไป
<laughs>
จักตกมาวานเหลียวว่าดิสารเหลียวเรื่อย
ยมยำ
ๆอืมก็ว่าสองวาครึ่งพอเรือเหมือง ปั๊บ น้ำไหลลงไปเนี่ยมันต้องลงมาหวยตรงนี้มาน้ำเข้ามูนี่มันต้องวิ่งขึ้นไปตามเหมืองเลย
อืม
พวกนี้ไปทำ ทำให้เราเรียนออกอีกก่อน
ไปรู้ไปรู้มายังไงว่าป่ามันจีถูกมาบ้านนี่พี่ คือมาวิ่งมาดู
ตุ้ยมันว่าเขาจะ
ก็มาอยู่นี่แหละถึงมันมามาดูรอบมัน ก็เลยไปชวนพี่อยู่บ้านนะพี่น้ำไหลแรงเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวมันวาง
ป๋า
เออ
ไปดูเถอะ ทีนี้มันมาก่อนพี่เนี่ยพี่ก็เออซ้ำนี่แหละพี่มาวัน มามันก็นั่งอย่างนี้แหละแต่เธอมันนั่งตรงนั้นแหละเธอมันจะนะ
อืม อืม
หรือป๋าเป็นไงพี่วะ
ไอ้เธอมันก็นั่งหันหน้าแบบมันเนี่ยงสอนตะฟ้าทั้งโลนนั่นนั่นตบตบทุบดูว่าพี่ดูว่าดูว่าพี่เอาพี่จะทำไงแล้วเฮ้ยวะ มึงก็ขามไปเลยเธอมาโอ้ยไม่ได้แหมาผัดว่าเดี๋ยวนั้น
อืม
รู้จักคู่หนึ่งหมอเดินไปนู่นไปว่านู่น อุ้ยมันว่าปันดาวเลยมันว่าเอ๊ะก็มองเห็นเห็นมัน
ประมาณกี่โมง สำนีมายัง
ทำมือมาอะ
ทำนี่
ทำมืออะพลังคือป๋า
ข้ามคนนี้ข้ามคนนี้นิดหนึ่งแหละ แต่ว่าทางนี้ยังไม่ถูกเด้ เห็นแต่ป้าทางนู้น จักคู่หนึ่งก่อนตอน
จึงมืดมันยังถูก
มันสวยมายัง
จะถึงหกโมง
ยัง ไม่สัน พวงก็ได้หลายคันอยู่เห็น
อืมพ่วงก็ได้ มันมาดูพี่นี่เรามาตอนมันก็ ก็เลยถามมัน ได้หลายไหมพ่วงวะโอ้พอๆกันกับพี่วันนี่แหละมันว่า มาแล้วเหียมา
มาดู
มาดูก่อน
ไปวานตรงไหน
มันแต่จักก็อายขาที่สองวาวเลย
ไอ้ยะ
โอ้ยขาดครึ่งของพี่ขาดของพี่ซ้ำนี่แหละ
ว่าคือกันว่านั่งรอยกันว่า
ขาดว่ากลัวได้เดี๋ยวไอ้ตาพุดพุดไหมวันนี้
มันขาดตับ
ถ้ากูมาเนี่ยมันยังไงอีกด้วยนี่
มันขาดตับคิวมันไปหน่อยคิวไอ้
ปะลุงเนี่ยงเป็นไงอีกดู
อ้างกระโดดตรงบนวานเนาะพี่วัน ป๊าด
ไม่ไม่ขามหวาน
ขามไง
หาคนเย็นไม่มีวันนี้
เออขามจิบไป
ร้อย
จักคน
วานฟังมือฟังอยู่
มาจักคน
วันคนเดียวเท่านี้ ที่แรก
ไม่ที่ที่ว่ามาหวานเหไม่คืนนี่นะ
ใกล้เกียรติกับพี่วันกับพี่ตุ๋ยเท่านี้
สี่ห้าคนนี่นะ
เดี๋ยววันพี่ตุ้ยวันพี่ตุ้ยอยู่ตรง
เออว่ากันอยู่
โอ้ยนี่ก็ควรจะได้หวานจักก็ทำไมอยู่ป๋าถูกก็ไม่หวานนั่งเฉยโอ้ยงืดไหล
นี้ กันเหนื่อยจนด้วย
โอ
เนี่ยป๋า
หวานเหนื่อยจนด้วย
้
ถูกที่สิบยี่สิบตัวพากันนั่งเฉยนะไม่
ยังไปนั่งรออยู่หลังเลย
ไม
หวานเหียนะจีค่อยหวานตอน
่
ว่า
ไหน
ว่าเนี่ยจนเอ๋จนจะรุดเว้ยเจ็บเอ๋ก็เจ็บ
ก็พี่เนี่ย โอ้ผมยอมไหน
โอ้โหนี่กัน
เอากินได้เรียกบอกเว้ย
คันทำมันกูจะโศกหลอกวัดเลย
<laughs> ไม่ชะลอแล้ววันนี้
กูไม่รู้ดอก
เออถูกที่ได้
จ้างกับพ้นไม่กันกูจักคน
<laughs> โอ้
แล้วของผมมันขาดหลายเนาะก็ถูกที่ละห้าตัวหกตัวสิบตัว
มัน มันบางเลยที่มึงไม่เห็นที่ว่าบางมันถูงั้นน่ะ
เว้ยมันกี่บางตรงไหนเนาะ เลี้ยงวัน
มันบางเลยพวก
แต่เสียกันทันเข็นกูหลอกวัดเหลวมึงกูว่าอย่างงี้มา
เลี้ยงวันห้าหกทีสนิทแค่แค่จอดนี่ก็มีแต่กับโคตรไอ้นาย
ว่าอะไร
พวกกันงานกันคือกับของดักอ่ะโอ้ย
อือ ยิงดอก
บอกว่าเอาเดี๋ยวมาให้มันสองด่างดิอันหนึ่งลงอันนี้คืนดิ
ว้าวไม่หมาอีกดอก
แผ่เซียนแผ่เซียนตุ๋ยกับเซียน <laughs> เซียนจืดเซียนวันแล้ว
ค่อยดี
ผมวานถูกที่ห้าตัวตัวไอ้เจ็ดถูกที่ได้ยี่สิบนะ
อืม
มันขาดหลายเราเพียงว่ากว่านะ
เฮ็ดมีเลียดมีเนี่ยคือฝานี้
ก็ยกเบามันก็
โอ้ ของพี่กระขาดกันพวงเลยลอยเอาดิเนี่ย
ก็ไอ้ก็หินเนี่ยตรงนั้นนะอันตราย
ก็มาฟัง
ไหน
ตรง ตะมวนดึกๆโยนไปดึกๆเนี่ยอันตรายเลย
มาไอ้แต่อย่างน้ำบกแล้วล่ะน้ำไม่ละไหลข่อย
บกเนี่ยนี่
บอกบอก
บกก็จะดิตพานแล้วนะ เช้ามิดดีล่ะนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง ห้าเส้นนี่
ไปไป ยกเรือขามเฉย
โอ้แต่วันมาหากับไม่มาเนาะ
โอ้ไปหวานจะดูออกเนาะอยู่ไว้กด ไม่ออกแล้วหวานไม่ถูกก็เงือดใหญ่เลยนะโอ้ลูกเอ็กซ์ซ้ำหน่อยกว่านี้ก้อยดอก
แล้วเขาหนุนแล้วกกตานแล้ววัน
หาก็ยักแต่จัง
หายแล้ว
อยู่เนี่ยเนี่ยอยู่ไว้กดติดตีมาดูไม่เห็น
ยี่สิบเอ็ดตัว
นั่งมองอยู่นั่นแหละได้ไอ้นั่น
ไม่เป้หน่อย ยืนนั่น
อันอันของเท่ากอบ
ไว้ลึก แม่จะจอยลูกชะโดไอ้ติดมองสามเส้นครึ่งจะจอยยี่สิบเอ็ดตัวเลยมันติดมองแม่
เขาไปกินมา
ไอ้จอยที่พวงบอกเนี่ยพวง
ไอ้ไอ้อีเอาไปกิน
โอ้ยเมียใหญ่
โอ้ยก็มาจังหวะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ว้ายแหขาดว่ากลัว